น้องชาลอตจากที่ไหนคะ
นะครับ
จากฟาร์มอะไรคะนี่
จาก
กาลจักร
กาลจักร
อ่านว่าอะไรคะกาลจักร
กาลจักรครับ
กาลจักรฟาร์ม อยู่จังหวัดอะไรคะพี่
ชลบุรีครับ
วันนี้เอาวัวมาเยอะไหมคะ
ใช่ครับเอามาตัวเดียว
เอามาตัวเดียวตัวนี้น้องชาลอตลูกตัวไหนคะ
ใช่ เป็นลูกของ ดวงตะวัน
ลูกดวงตะวัน
ครับ
ตัวนี้ลูกดวงตะวันนะคะ น้องชาลอต สวยเขาอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
17 เดือนครับ
17นะคะ อีกแล้ว ฝากติดตามนะคะ น้องชาลอตจ้า อนาคตแม่บอก อีกตัวหนึ่ง เปิดราคาไหมคะ
ยังไม่เปิด
<laughs> ยังไม่เปิดเนาะ